ยังไม่ทันถ่ายเลย
อุ้ยมันมันติดใจลีโอลีโอนี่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 อุ้ยมันมันคิดว่าแม่จะแม่เป็นอาหารแล้วแม่คิดมันคิดว่าแม่เป็นอาหารดูดิดูดิมันตามแม่มาแล้วมันตามแม่มาแล้ว อุ้ย อุ้ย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  นี่โอ๊ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วลีโอ มาแล้วมันมาแล้วมันไปหาพอดแล้วหาพอดแล้วมาหาพอดแล้ว
ยกไปเลยยกไปทั้งก้าน
ไปแล้วไปแล้ว
นี่ผักเนี่ยผักไปให้ เลยนอนให้กินเลย
โอ้กระต่ายมันชอบกะเพราแน่เลย ใช่ไหมลูก ว้ายตัวนี้ก็มาแล้วนี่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 มันนี่นี่
หยิบมา
นี่มันทำอะไรหรอ มันมาทำอะไรเนี่ย มาทำอะไรเนี่ย
ไอตัวนู้นบ้างเนี่ยตัว
โอ้โห
น่ะตัวนู้นตัวนอนอยู่น่ะ
<laughs>
ตัวนั้นแหละ
น่ารักจัง เอากลับบ้านไหม เอากลับบ้านปะ ทำไมอ่ะ ให้มาอยู่ที่นี่เหรอ อ๋อ กลับบ้านกับเราไม่ได้ใช่ไหม เฮ้ย ต้องเอากลับบ้านไปด้วยดีกว่า เลโอตัวอะไร
ไม่ใช่
เลโอตัวอะไร
ครับ ตัวอะไรครับ
เค นี่มันมีอะไรนะ มันมีจระเข้ อันนี้จระเข้อะไร จระเข้น้ำจืดปะ จระเข้น้ำจืดไหม
พี่โจ๊ก มันหน้าปากเราบอกมึงตกมาเจอกูแน่
โอ้ตัวใหญ่มากเลย มันกินอะไรเป็นอาหารเนี่ย มันกินลีโอแน่เลย ใช่ไหม อ่า มันกินอะไรนะ มันกินอะไรลูก ฮอต มันกินอะไรเป็นอาหาร
กินพอส
กิน กินปลา อ๋อ มันกินปลาเป็นอาหาร อืม ตัวใหญ่ไหม ใหญ่มากเลยอู้หูตัวนี้มันจะไปไหนเนี่ย
น่ะมันเดินแล้วมันเดินแล้ว
ตัวนี้มันจะไปไหนเนี่ย โอ้ยมันจะมากินลีโอแน่เลยลีโออย่าตกลงไปนะ ถ้าตกลงไปน่ะ มันจะต้องกิน อืม
ล่างครับจับลูกดอกขึ้นมาเนาะ เรามาลุ้นกันนะครับลูกแรกจะเริ่มนะครับจะแตกหรือไม่แตกขวางเสียงครับ โอเคครับหนึ่งต่อศูนย์
มาแล้วลีโอมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เย้เก่งมากตบมือหน่อย ไปแล้ว
สุดท้ายนะครับของรุ่นใหญ่หัวใจสปอร์ตนะครับยอดพระจันทร์นะครับ หนุ่มภูผาเลยนะครับนี่นะครับขวัญใจสาวนักเรียนนะครับ ภูผาเข้าลูกนี้ชนะเลยเนาะ
ชอบไหม ชอบไหม
ครับเข้าเสมอนะครับภูผา พร้อมกันแล้วนะครับเสียงนกหวีดครับดังมาแล้วภูผาครับ มาแล้วภูผา โยกซ้ายโยกขวาภูผาชู
เมื่อกี้ฉีกเลย
การแสดงน้องช้างในรอบนี้น้องช้างนั่งลงนะครับโบกมือ bye bye.